สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่าน พบปะและเจอกันกับสาวดำพารวยกันอีกครั้งนะคะ มาถึงบ้านแล้วนะคะแต่ก็มีธุระด่วนนะคะ มีธุระด่วนเลยนะคะแล้วก็เลย จะรีบไปค่ะไปเอาหญ้านะคะ ไปเอาหญ้าค่ะไปเอาหญ้าคา เพื่อที่จะเอามามุง กระท่อมมาค่ะมามุงกระท่อมให้ พระ น้องกับพระหลานนะคะ ก็รีบค่ะเพราะว่าวันที่13นี้ พระหลานก็จะมาจากวัดถ้ำนาคาซึ่งก็ มีลูกศิษย์ลูกหามาด้วยหลายคนค่ะ ก็จะรีบทำ กระท่อมน้อยนะคะเพื่อให้ท่านได้พักผ่อนก่อนนะคะเพื่อที่ จะได้มีที่พักพิงห้องน้ำทำเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ทีนี้ว่าท่านก็ไม่ได้มาอยู่แบบถาวรนะคะท่านก็ไปไปมามาท่านก็บอกว่าให้ทำเป็น มุงหญ้าคานะคะ ท่านบอกว่าให้ทำเป็นมุงหญ้าคานะคะก็เลยต้องบอกแฟนคลับไปตามความเป็นจริงเนี่ยแหละค่ะก็สาวดำก็จ้างช่างมานะคะแล้วตัวเองก็จะต้องรีบขับรถไปเอาหญ้าคานะคะ ไปเอาตัวเลขกับน้อง เจี๊ยบมาเจี๊ยบผลไม้ท่านยังจำได้อยู่ใช่ไหมคะเจี๊ยบผลไม้ค่ะให้มา2ตัวนะคะ เจี๊ยบผลไม้ ร้านเจี๊ยบผลไม้ก็อยู่ที่อำเภอแวงน้อยนะคะก็ให้เลขมานะคะให้เลขมาก็คือ975นะคะ975นะคะแล้วก็465 975 465นะคะแล้วก็วิ่ง อะไรนะ965 465นะคะแล้วก็มี648มี3ตัวค่ะแต่เลขวิ่งนะคะให้วิ่ง6นะคะ น้องเจี๊ยบก็บอกให้วิ่ง6ทั้งล่างทั้งบนค่ะมีแค่เลข3ตัวเท่านั้นนะคะของน้องเจี๊ยบท่านคงจะจำได้เนาะ นานๆทีสาวดำจึงจะได้แวะไปหาเขานะคะ วันนี้สาวดำก็จะทำหน้าที่ไปขนไอ้หญ้าคาค่ะ ไปขนหญ้าคาที่อำเภอเมืองพลค่ะ เพื่อจะต้องรีบมาทำ ที่พักให้ พระน้องกับพระหลานแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาก็คงจะต้องมานอนนี่คืนนึงค่ะ ก็จะมากันหลายคนอยู่นะคะ แล้วก็ คืนนี้ค่ะคืนนี้2 ทุ่มนะคะคืนนี้2 ทุ่ม นะคะ พระน้องท่านจะไปลงธรรม กับญาพ่อปู่อุปหาราชวงศ์ท่านสั่งให้ไปก็คือเวลา2 ทุ่มนะคะ เวลา2 ทุ่มที่ท่านสั่งให้ไปค่ะ ท่านสั่งให้ไป2 ทุ่มนะคะ ท่านก็บอกลูกศิษย์ลูกหาและบอกญาติโยมแล้วนะคะว่า พ่อปู่ให้ไป2 ทุ่มเพื่อที่จะไปลงธรรมเอาตัวเลขนะคะของวันที่16 มีนาคมพ.ศ. 2564 จ้า นะคะไม่ใช่ว่า จะไปตรงไหนก็ไปได้นะคะต้องไปตามที่ พ่อปู่ท่าน บอกนะคะคือพ่อปู่ศรีสุทโธค่ะคือท่านก็ได้พูดคุย กับภูมิเจ้าที่แต่ละสถานที่ท่านไปพูดคุยล่วงหน้า ให้พระ อาจารย์นะคะซึ่งเป็น ร่างของท่าน ได้ไปลงทำเอาตัวเลขมาให้ญาติโยมเพื่อที่จะได้มีโชคมีลาภและได้ช่วยกันสร้างวัดให้แล้วเสร็จนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านติดตามนะคะติดตามสาวดำเอาไว้นะคะช่องสาวดำพารวยและช่อง เย็นจิตปอตนีคอมโบและก็ช่องดำมหาเสน่ห์ channel นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะคลิปนี้เป็นคลิปของน้องเจี๊ยบนะคะซึ่งสาวดำก็จะได้เอาลงให้ท่านเพื่อที่ท่านนั้นจะได้ ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่านคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะอย่าลืมทำใจให้ อย่าลืมทำใจให้ว่างเปล่าอย่าลืมปล่อยวางและอย่าลืมนะคะท่านอย่าลืมสวดมนต์นะคะสวดมนต์ เช้าสวดมนต์เย็น สวดมนต์เป็นนิจอธิษฐานจิตเป็นประจำแล้วท่านก็จะมีโชคมีลาภนะคะก็ขอฝากFC ของสาวดำที่น่ารักทุกท่านไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเกิดจะวันพรุ่งนี้แหละค่ะวันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะไปตั้งกล้องที่นาจะร้องเพลงให้FC ของคุณแม่สาวดำได้ฟังกันนะคะเพราะว่า เรียกร้องกันมาหลายคนมากเลยทีเดียวนะคะไม่ได้ยินเสียงเพลงจากคุณแม่สาวดำนานแล้วแล้วก็ไม่เห็นถ่ายคลิปให้เห็นหน้าตาก็เป็นเดือน 2-3 เดือนแล้ว <laughs> นะคะ ทีนี้ก็รับปากลูกแล้วนะคะว่าโอเคเดี๋ยวคุณแม่ก็จะให้นะเอ๊ะรู้สึกว่ากล้องคุณแม่มันเป็นมัวๆนะอีกตัวหนึ่งเนี่ย นะคะเดี๋ยวคุณแม่ไปแวะให้ร้านเขาดูด้วยนะว่าทำไม กล้องคุณแม่มันมัวแบบเนี้ยมันมัวตอนแรกคุณแม่นึกว่ามันเป็นกับ แว่นหรือเปล่าไม่ใช่ค่ะเอาแว่นขึ้นเอาแว่นออกมันก็มัวเหมือนเดิมก็แสดงว่าต้อง ผิดปกติแล้วเดี๋ยวคุณแม่จะเอาไปให้ที่ร้านเขาดูว่าทำไมกล้องคุณแม่มันมัวอย่างนี้นะคะแต่ตัวโน้นแจ่มนะคะ ตัวที่อยู่ซ้ายมือคุณแม่นี่แจ่มแจ่ม <laughs> นะคะแต่ตัวนี้ทำไมมันมัวมัวนะลูกเนาะ ค่ะ อย่าลืมนะลูกจะสั่งครีมสั่งวัตถุมงคลของพ่อปู่ก็สั่งมาได้เลยลูกทั้งหมดนั้นคุณแม่เคลียร์แล้วนะ เคลียร์แล้วนะคะ เคลียร์ต้องไปอีกเบอร์หนึ่งนะลูกนะอย่าสั่งเข้ามาในไลน์ของกลุ่มฮานอยนะลูกค่ะเมื่อวานนี้นะคะก็มีโชคมีลาภกันไปนะคะเมื่อวานนี้ก็เข้า3นอยนะคะ นอย VIP ก็เข้าทั้ง07เข้าทั้ง7 47แล้วก็07นะคะ ก็มีโชคมีลาภไปก็ขอให้เข้าทุกวันทุกวันนะคะเพราะว่าคุณแม่ก็จะได้สบายใจจะได้ดีใจนะคะก็จะได้มีโชคมีลาภกันเนาะ ค่ะ นี่แหละค่ะลูกชีวิตคุณแม่สาวดำน่ะไม่ได้หยุดได้หย่อนเหมือนที่พวกลูกเห็นนั่นแหละลูก นะคะชีวิตที่เหลืออยู่ก็พยายามสร้างคุณงามความดีพยายาม ทำให้ดีที่สุด นะลูกไม่ว่าจะเป็นใครทั้งนั้น นะคะ แม่ก็อย่างนี้แหละลูก ลุกขึ้นได้ไปไหวก็ตลอดนอกจากว่าจะล้มหมอนนอนเสื่อลุกไม่ขึ้นอย่างนั้นแหละคุณแม่ถึงจะอยู่ได้ นะคะตราบใดที่ ลุกได้เดินได้ก็จะมีธุระไปนู่นไปนี่มันมีแนวจำเป็นต้องไปอยู่อย่างนั้นแหละลูกนะคะ ส่วนครีมก็อย่าลืมลูก อย่าลืมใช้คุณแม่บอกชัดเจนนะคะ อาบน้ำแตะครีมบางๆทาให้เกลี่ยทั่วใบหน้า นะคะแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะลูกลูกทำตามที่คุณแม่บอกนี่ลูกไม่เกิน 7-8 วันลูกคอยดูว่า จะเหมือนที่คุณแม่พูดไหม อย่าลืมนะลูกว่าคุณแม่เป็นคนพูดคำเดียวจบรู้เรื่องนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณแม่เป็นคนพูด ชัดเจนแล้วก็ ของถ้าไม่ดีจริงหรืออะไรที่ไม่นั่นจริงคุณแม่จะไม่นำมาพูดและก็ไม่ชอบนะคะลูก ค่ะ อย่างซองก็เหมือนกัน เลขซองก็เหมือนกันก็เข้าทุกงวดคุณแม่ก็พูดตามความเป็นจริงอย่างครีมของคุณแม่มันจะเป็นครีมรักษาฝ้าและลบรอยเหี่ยวย่น และเป็นครีมบำรุงอยู่ในเนื้อตัวครีมเดียวกันมันเป็นสองตลับเล็กๆนั่นแหละลูกใช้ทีละตลับ มันอย่างเดียวกันนะอันเดียวกันแต่ให้ไปสองตลับ นะถ้าลูกใช้ถึง 7-8 วันถ้าไม่มีคนทักลูกแล้วลูกโทรมาบอกคุณแม่เลย <laughs> แต่ใช้ตามที่คุณแม่บอกนะลูกนะแต่คนที่เอาไปใช้แล้วก็มีแต่ ถ่ายรูปส่งให้คุณแม่ดูในไลน์เนี่ยสวยทุกคนค่ะ นะคะจากที่เขาเคยมี ขอบตาเหี่ยวย่นเวลายิ้มหรือเวลาไม่ยิ้มก็จะเหี่ยว ลองใช้ของคุณแม่ดูลูก ถ้ารู้นิสัยคุณแม่ว่าเป็นคนพูดชัดเจนตรงไปตรงมาคำเดียวจบรู้เรื่องก็จะรู้แล้ว ใช่ไหมคะ ก็จะรู้แล้วว่าโอ้คุณแม่พูดนี่ตรงไปทุกอย่าง เนาะ อย่าลืมนะเลขของน้องปานีเอ้ยขอโทษจ้ะอย่าลืมเลขของน้องเจี๊ยบน่ะ นะคะของเขาไม่เคยพลาดเลยนะคะ ไม่เคยพลาดเลยนะคะของเขาน่ะ จะเป็นเลขวิ่งก็ไม่เคยผิดไม่เคยผิดของเขาเลยนะ แต่เลขเข้า2ตัวนี่ก็เข้าบ่อยแต่3ตัวยังไม่เคยเข้านะแต่เข้า2ตัวนะคะ ซ้ายขวาซ้ายขวาดูก่อนซ้ายขวา เดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์ให้เขาดูก่อนนะลูกนะเพราะว่าทำไมมันเป็นมัวมัว โทรศัพท์คุณแม่มัวเครื่องนึงอีกเครื่องนึงไม่มัวลูก <laughs> นะคะนี่คือเรื่องจริงของจริง นะคะ คำเดียวจบรู้เรื่อง <laughs> นะลูกเนาะ โทรศัพท์ ทำไมมันมัวอย่างนั้นนะลูกเนาะ แปลกดี ค่ะ ไปขนหญ้านะคะ ก็จ้าง คนงานไปหลายคนแล้วนะคะก็จะต้องเร่งทำให้เสร็จวันนี้วันที่9นะลูก วันนี้วันที่9 10 11 12เหลือเวลาอีก3วัน วันที่13ก็มา พ่อปู่108นะคะก็ พระหลานก็จะพาลูกศิษย์ลูกหามาที่นี่ค่ะ มาที่ สวนธรรมของแม่สาวดำเนี่ยลูก นะคะ มาที่นี่กัน ค่ะก็จะไปไปมามาหาสู่กันอยู่อย่างนี้ละค่ะ นะคะอย่าลืมนะเลขของน้องเจี๊ยบอะนะคะจดไว้หน่อยค่ะหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะไม่มีอะไรแน่นอนเราอาจจะเป็นเศรษฐีคนใหม่ของเมืองไทยก็ได้ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครทั้งนั้นเรามีสิทธิ์คิดแล้วเราก็มีความหวัง อยู่ด้วยมีความหวังทุกกันทุกผู้ทุกคนทุกนามเนาะ ค่ะ ไม่ต้องไปคิดอะไรวันวันหนึ่งตื่นเช้าลืมตาขึ้นมาก็ ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดจะไปไหนมาไหนอะไรยังไงนี่แหละ นะ ขอแต่ว่าตื่นขึ้นมาแต่ละวี่แต่ละวันไม่นินทาคนอื่นไม่ให้ร้ายคนอื่นไม่ พูดจาส่อเสียดคนอื่นนี่เราก็ได้บุญแล้วลูกเชื่อคุณแม่ และลูกก็จะทำอะไรก็จะเจริญลูก นะเราไม่พูดส่อเสียดใครไม่นินทาใครไม่ให้ร้ายใครไม่ป้ายสีใครไม่เอาเรื่องของคนอื่นมาพูด พูดแต่เรื่องของตัวเอง เป็นห่วงแต่เรื่องของตัวเองรวมสรุปง่ายๆก็คือ ให้ดูตัวเองอย่าดูคนอื่น ให้ดูตัวเองก่อนว่าตัวเองลืมตาขึ้นมานี่เราทำอะไรในสิ่งที่ดีแล้วหรือยัง ขอให้ทุกๆคนมีโชคมีลาภจากช่องสาวดำพารวยช่องดำมหาเสน่ห์ channel ช่องเย็นจิตพรทีวีคอมโบทุกคนค่ะขอให้มีโชคมีลาภทุกคนนะคะขอทุกคนโชคดีจากคุณแม่สาวดำพารวยนะคะ ชีวิตคุณแม่เห็นแม่ว่าอย่างเงี้ยคนเดียว นี่แหละชีวิตคุณแม่สาวดำนะลูกนะของแท้ของจริงลูก เนาะ ไม่มีอ้อมค้อมตัวจริงเสียงจริง นะคะ ไปไหนยาย <laughs> โอเคโอเค โชคดีนะคะ